แล้วมันมีคราบเลือดนะครับเรามีคราบเลือดเราก็ใช้หลอดเนี้ยครับผมอุปกรณ์ชิ้นเนี้ยครับผมแล้วก็หยอดให้น้ำมันนะครับผมให้น้ำก็คือให้เขาคอไม่แห้งเขาไม่ตายเขาไม่เหนื่อยนะครับแต่สิ่งสำคัญกว่าก็คือการคว้านนะครับการคว้านการเปิดช่องให้เขาได้หายใจ นะครับเปิดช่องเขาหายใจว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่มันตายเร็วสุดก็คือการขาดออกซิเจนเพราะปัญหาที่เกษตรกรหรือว่าคนที่ใช้ตู้มักเจอนะบางทีนะครับก็คือมันฟักก่อนกำหนดนะครับอันนี้ไข่เป็ดนะครับ มันเข้าที่ 16 มีนานะครับ16 มีนาแล้วคราวนี้มันจะ ออกน่าจะเป็นประมาณ 16 เมษาหรือมากกว่านั้นนะครับผมแต่ปรากฏว่ามันฟักออกมาก่อนแล้ว 2 วัน นะครับต้นกล้าวันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก 13 ใช่ไหม13 เมษายนนะครับผมมันเร็วกว่ากำหนดนะครับผมแล้วคราวนี้เขาก็เจาะนะครับเขาเจาะออกมา ดูนะครับเขาเจาะออกมาเสร็จมาปุ๊บแล้วเราก็เลยมาแกะดูนะครับเราจะแง้มแกะนะครับแกะดูปรากฏว่าเจอคราบเลือดนะครับถ้าเกิดว่าเราสังเกตที่ปลายตัวนี้นะครับผม มันจะมีแดงๆนิดๆนะครับตอนนั้นตอนที่ผมเจอ นะครับเนี่ยนะครับผมเจอเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ต้องหยุดเอาไว้ก่อนนะครับ หยุดเอาไว้นะครับผมแต่คำว่าหยุดเอาไว้เนี่ยไม่ใช่หยุดเฉยๆนะครับเราจะคว้านตรงนี้ออกนะครับคว้านตรงนี้ออกเพื่อที่จะให้ปากของเขาเนี่ย ก็คือได้โผล่ออกมาได้หายใจได้สะดวกนะครับส่วนนี้ยังไม่เปิดนะ ส่วนนี้ยังไม่เปิดเพราะว่าหนึ่งคราบเลือดแสดงว่าอุณหภูมิ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของความชื้นและแรงลมนะครับทำให้ไข่เนี่ยไม่สมบูรณ์ หรือผิดปกตินะครับผม แต่อันเนี้ยครับผมเนื่องจากว่าผมเอาไข่เป็ดตัวเนี้ยนะครับฟักร่วมกับไข่ไก่เพราะฉะนั้นผมปรับความชื้นนะครับปรับความชื้นให้อยู่ ในช่วงที่65นะครับพอ65เสร็จปุ๊บมันผิด มันไม่ค่อยถูกเกี่ยวกับเรื่องของการฟักไข่เป็ดเพราะไข่เป็ดเนี่ยตั้งแต่60 ปลายๆจนถึงนะครับจนถึง80นะครับนี่คือความชื้นที่ไข่เป็ดต้องการพอมันเจอปัญหาเสร็จปุ๊บมันก็เลยอย่างที่เป็นนะครับก็คือมันจะเป็นเมือก นะครับแล้วเป็นเส้นเลือดเต็มอยู่ที่ไข่นะครับ พอเต็มที่ไข่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลยต้องช่วยโดยวิธีการแกะจากนั้นเราเอาหลอดเนี่ยนะครับแล้วก็บีบก้นเอาไว้เนาะ บีบก้นเอาไว้เนี่ยแล้วเราก็ ตักน้ำนะครับแล้วก็มาหยอดที่ปาก ลูกเป็ดนะครับลูกเป็ดอย่างเงี้ยประมาณ2วันนะครับประมาณ2วันแล้วก็ลูกเป็ดก็จะค่อยๆแข็งแรงนะครับผมแข็งแรงขึ้นจากนั้นแล้วก็พอผ่านวันที่2ให้เราแกะช่วยให้เราลองแกะช่วยดูนะครับผม ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะโอเคแล้วล่ะนะครับผม เนี่ย นะครับมันค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราแกะลองแกะช่วยเพิ่มเติม นะครับ ให้เราเปิดดูเรื่อยๆนะครับผม ว่ามันมีเมือกเลือดอีกไหมนะครับเนี่ย นะครับเห็นนะครับเนี่ยนั่นมันมีคราบเลือดนะครับผม ที่ผมได้หยุดเอาไว้นะครับผม เนี่ย นี่ก็คือการที่เราจะช่วยลูกเป็ดหรือลูกไก่นะครับ ในกรณีที่มันเจาะแล้วนะครับ พอมันเจาะแล้วเสร็จปุ๊บแล้วมันมีคราบเลือดนะครับ เรามีคราบเลือดเราก็ใช้หลอดเนี้ยครับผมอุปกรณ์ชิ้นเนี้ยครับผม แล้วก็หยอดให้น้ำมันนะครับผมให้น้ำก็คือให้เขาคอไม่แห้งเขาไม่ตายเขาไม่เหนื่อยนะครับ แต่สิ่งสำคัญกว่าก็คือการคว้านนะครับ การคว้านการเปิดช่องให้เขาได้หายใจ นะครับ เปิดช่องเขาหายใจว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่มันตายเร็วที่สุดก็คือการขาดออกซิเจนเพราะนั้นคือเราต้องให้เขาหายใจก่อน จากนั้นเราก็ค่อยเติมน้ำให้เขาได้กินนะครับ เหยาะทีละนิดทีละนิดนะครับ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องโลภมากนะครับผม นะค่อยๆทำอย่างเงี้ยเราก็จะได้ลูกเป็ดลูกไก่ เราได้นะครับผม อันนี้จากเมื่อกี้แกะดูนะครับผม แกะดู เดี๋ยว เราบีบดู แล้วลองแกะดูสิมันมีเลือดอีกไหม เนี่ยขาตั้งกล้องก็ยังไม่มี หายไปไหนไม่รู้นะครับผม โอเคถ้าเกิดอย่างนี้น่าจะสมบูรณ์แล้วล่ะครับผมเนี่ย ดูเราอ่านเปลือกมันนะครับ เราอ่านเปลือกไข่อันนี้คือแห้งแล้วอันนี้ก็คือไม่มีเมือกเลือดแล้วนะครับผม อันนี้อย่างเงี้ยก็คือถ้าอย่างเงี้ยเราช่วยได้เลยนะครับผมหลายคนบอกว่าไม่จำเป็นให้เขาเกิดเองเกิดเองก็ได้ครับ แต่ผมกลัวลูกไก่ลูกเป็ดลูกไก่คอคด คอเบี้ยวนะครับผม เพราะตอนนี้ผมเห็นแล้วนะครับว่าทุกอย่างเสร็จแล้วสมบูรณ์แล้วอันนี้เวลาแกะออกมานะครับสะดือมันจะนูนๆอยู่นะครับสะดือมันจะนูนๆอยู่นะครับมันจะยังไม่เรียบสนิทแต่ก็คือแป๊บเดียวเขาก็จะ อันนั้นเองครับเดี๋ยวเขาก็จะหุ้มเองนะครับผม ดูนะครับ เนี่ยอันนี้คือแทบพอๆกับไลฟ์สดเลย นะครับผมอันนี้ผมไม่มีเทคเลยนะ นี่ได้มาแล้วผมได้ลูกเป็ดแล้วครับเพื่อนๆ ได้มาแล้วลูกเป็ดโอเค เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ผมใช้เวลานะครับใช้เวลาอยู่2 วันผมถึงได้ลูกเป็ดมา เนี่ยไข่ก็จะประมาณเนี้ยครับผมจากความชื้นที่มันไม่พอไม่เหมาะสมแล้วเขาก็เกิดก่อนเวลาเราก็ช่วยอย่างเงี้ยแหละครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับมีข้อ ปัญหาหรือข้อสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมสอบถามเข้ามาแล้วก็ผมจะมีไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะครับทักเข้ามาในนี้นะครับ ไม่ต้องพิมพ์หรือว่าคอมเมนต์อะไรเยอะเกี่ยวกับในเรื่องของใต้คลิปนะครับผมมีเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เดี๋ยวขอเน้นเป็นเบอร์ไลน์นะครับเพราะผมจะส่งข้อมูลได้มากกว่านะครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ